นะครับน้องช้างหิวแล้วนะครับ
ค่ะเก็บ
อ่า
ส่งเลยส่งได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเราได้ดูน้องช้างแสดงนะครับวันนี้
แตงโมใช่ไหมคะ
เสร็จแล้วก็จะแสดงให้ชมนะครับ จะเต้นสักเพลงใช่ไหม
ได้ไหมคะ
น้องช้างเต้นเพลงหนึ่งเนาะ
เดี๋ยวให้น้องช้างแสดงแสดงโชว์ด้วยนะคะได้อาหารแล้วโอ้ยคนสวย
ได้อาหารแล้วแสดงโชว์ก่อนแล้วก็ไปกินโต๊ะจีนช้างนะครับเดี๋ยวจะ
ไหนใครยังไม่ได้ลูกเอาหนูได้แล้ว
กินแต่โต๊ะจีนช้างไม่มาแสดง
เมื่อกี้ได้ยังคะ ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะได้เลี้ยงโต๊ะจีนนะลูกเอาอันนี้เป็นแบบว่าชิมชิมก่อนโอ้ยอันนี้บางคนเพิ่นเพิ่นห่อไปเพิ่นห่อไป
หิวแล้วหิวแล้ว
เอ่อ น้องน้องอีหยังเนี่ยน้องน้องลีลา น้องลีลามีกันค่ะเพิ่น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 หอบเอาไว้
หมดเร็วมากครับอาจารย์
อันนี้น้องน้อยค่ะ
หมดเร็วมากนะครับน้องหิวแล้ว
อันนี้น้องลีลา ค่ะ
ช้างแสนรู้นะครับช้างบ้านค่ายนะครับไปทำการแสดงที่ต่างๆนี้ก็ได้รับคำชมนะครับ
โอ้ขอบคุณมากค่ะ นะคะ
เดี๋ยวเราจะได้ชมการแสดงของน้องช้างนะครับ อันนี้จับได้นะครับไม่เป็นไรเลยครับจับได้ถ่ายรูปได้นะครับ ท่านนายอำเภอเชิญถ่ายรูปอีกนะ ตรงตรงตรงนี้ได้เชิญหัวหน้าส่วนอำเภอครับ ท่านนายกครับเชิญครับท่านกำนัน ท่านผู้กำกับเชิญครับผม ท่านนายกเชิญครับหัวหน้าส่วนนะครับ เดี๋ยวขอถ่ายด้วยนะครับผม โอกาสหายากนะครับถ่ายรูปกับน้องช้างเนี่ยอยู่นิ่งๆแบบนี้นะครับภาพแรกนะครับหัวใจมาอีกแล้วครับ นี่แสดงว่าเรารักช้างนะครับซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของประเทศไทยนะครับช้างไทยนะครับ ต่อไปกดไลค์ครับยังไม่พอครับกดไลค์ครับ อ่ะน้องยกขอเสียงน้องช้างหน่อยเร็ว อ่ะ นี่เฉลิมฉลองไปด้วยกันนะครับขอบคุณท่านนายอำเภอนะครับท่านนายกหัวหน้าส่วนนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวจะชมการแสดงของน้องช้างสัก
ค่ะขอบคุณท่านนายกสำเริงนะคะขอบคุณท่านรองผู้กำกับนะคะขอบคุณท่านผู้อำนวยการสุขสันต์ผาไทยสงฆ์ผู้อำนวยการอุไร นะคะ
เต้นก่อน